วันนี้นะคะผมก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะคะนั่นก็คืออโลเพนนะคะซึ่งเป็นเจลแอลกอฮอล์ถ oh ึง7 5นะคะปัจจุบันนี้นะคะทุกๆกคนก็ต้องการที่จะดูแลสุขภาพดูแลความสะอาดนะคะเราต้องปกป้องทุกทิศทางเพื่อให้ปัดจักเชื้อโรคแต่ว่าเชื้อโรคร้ายเนี่ยอาจจะเข้าสู่ร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัวและทําให้ตัวเราและสมาชิกในครอบครัวของเราเจ็บป่วยได้นะคะทุกๆวันนี้การปกป้องอยู่ในมือ ะะด้วยอะโรเพนนะคะซึ่งช่วยอะไรได้บ้างช่วยฆ่าเชื้อโรคนะคะเพราะเรามี e h n ถเอล์ถึง75%พร้อมส่วนผสมที่ดีมากๆเลยก็คืออโรเวรานะคะแล้วก็ยังมีวิตามินอ e, ีช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นด้วยนะคะพร้อมกับปกป้องคุณและคนที่คุณรักนะคะค่ะวันนี้นะคะเรามาลองใช้อ r โรเพนกันดูนะคะอเอาละคะใช้เพียงนิดเดียวนะคะ ทันทีเลยค่ะว่านุ่มผิวมากเลยนะคะซึมซาบเร็วมากนะคะกลิ่นหอมบางๆนะคะไม่ได้ดกลิ่นแอลกอฮอล์เลยนะคะเดี๋ยวจะบอกว่าทุกการปกป้องนั้นอยู่ในมือคุณค่ะอโลเณ์คืค่ะ